ดูเหมือนว่านี่จะเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดเลยครับ และหลังที่พวกเขาพ่ายแพ้คาบ้านต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สามต่อศูนย์ ก็เริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับว่าสโมสรนั้นเดินมาผิดทางหรือเปล่า วันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่าปัญหายูไนเต็ดนั้นมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?
เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็คอร่อยเข้มเต็มซอง
หลังจากค่ำคืนที่แสนหดหู่ที่โรงละครแห่งความฝันนะครับ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ของทีมเยือนมากกว่านะครับ เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแพ้คาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว สอง นัดติดในเกมพรีเมียร์ลีกครับ และนั่นเป็นบิ๊กแมตช์สองครั้งล่าสุดด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าผลงานพวกเขาเนี่ยย่ำแย่จริงๆครับพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาล และแมตช์ล่าสุดก็แพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ซึ่งทัพปีศาจแดงนั้นโดนถลุงไปถึง หก ประตูเลย ชนิดที่ว่าคู่แข่งนั้นพับกระดานบุกและยิงกระสุนใส่แมนยูอย่างไม่หยุดยั้งครับณเวลานี้ไม่มีทีมไหนกลัวยูไนเต็ดอีกต่อไปครับ พวกเขาดูจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว จากทีมที่เคยแกร่งในบ้านในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ตอนนี้ผีแดงพร้อมแพ้ทุกทีมได้เสมอนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมใหญ่หรือว่าทีมเล็กก็ตาม ซีซั่นแล้วซีซั่นเล่าครับ ไม่ว่ากุนซือคนไหนจะเข้ามาไล่ตั้งแต่เดวิดมอยส์หรือฟานกาลหรือว่าโชเซ่มูรินโญ่ก็ไม่มีใครพายูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่แบบเดิมได้อีกเลยครับ หลังจากหมดสิ้นยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเมื่อปี สองพันสิบสาม ดูเหมือนว่ายูไนเต็ดจะไม่ใช่ยูไนเต็ดในแบบที่เราเคยรู้จักนะครับเกิดอะไรขึ้นกับทัพปีศาจแดงครับ ปัญหาที่แท้จริงมาจากโค้ชหรือว่านักเตะ หลังจากนี้มันดูจะดีขึ้นบ้างไหม เริ่มมาที่ประเด็นแรกครับ เทนฮากดูจะไม่ถนัดในเรื่องของการบริหารคนครับ ฤดูกาลแรกของเทนฮากในฐานะผู้จัดการทีมผีแดงคนใหม่ ที่เข้ามาแทนที่ราฟ รังนิกนะครับ มันทิ้งช่วงเวลายาวนานมากว่า สาม ซีซั่นเข้าไปแล้วสำหรับชายที่แบกความหวังก้อนโตมาจากอาแจ็กซ์แม้ว่าใน สอง ซีซั่นแรกครับ เขาจะพาทัพปีศาจแดงคว้าไปแล้ว สอง ถ้วย นั่นคือถ้วยลีกคัพในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และล่าสุดกับถ้วย เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับ แต่ด้วยความที่ทีมนี้เนี่ยมันคือแมนยูไนเต็ดครับ ทั้งแฟนบอลและบอร์ดบริหาร พวกเขาต้องการมากกว่านั้น ด้วยฟอร์มที่เละเทะในตอนนี้ทำให้บรรดาแฟนบอลออกมาวิพากษ์วิจารณ์เทนฮากอย่างไม่ขาดสายนะครับ บางคนบอกว่าไม่มีอะไรต้องคาดหวังกับโค้ชคนนี้อีกต่อไปแล้ว เขาใช้เวลามากเกินไป และสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือทำให้ผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมาย จมกับปัญหาอยู่ที่นี่หรือแม้แต่บางคนนะครับอาจจะบอกว่านักเตะทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะขาดความมั่นใจไปหมดแล้ว ซึ่งมันเป็นภาพสะท้อนผู้จัดการทีมและวิธีการของเขา หรือจริงๆแล้วมันไม่เคยมีวิธีการในการทำทีมอยู่เลยกันแน่ บางก็บอกว่าการส่งตัวสำรองลงในนาทีที่ แปดสิบ แล้วคาดหวังให้นักเตะพวกนั้นเปลี่ยนเกมได้ เฮ้ยมันใช้วิธีการนี้ได้จริงๆเหรอวะ เทนฮากเนี่ยควรพัฒนาตัวเองสักทีนะนี่คือเสียงจากเหล่าแฟนบอลนะครับแมนยูไนเต็ดผ่าน สอง ซีซั่นแรกมาอย่างทุลักทุเลครับ พวกเขาต้องประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะมากมาย ไล่ตั้งแต่ราฟาเอล วาราน สกอตต์แม็กโทมิเน่ อองโตนี่ มาซิยาล ลิซานโด มาร์ติเนส ทำให้ squad ภายในทีมก็ลดลงไปด้วย เทนฮากเองครับไม่มีผู้เล่นตัวหลักให้ใช้อีกต่อไป แถมในซีซั่น สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับทัพปีศาจแดงต้องกรำศึกหนักกว่า เจ็ดสิบ แมตช์รวมทุกรายการ พอมาในซีซั่นนี้กับซีซั่นที่ สาม ของยอดโค้ชชาวดัตช์เขากำลังประสบปัญหาแบบเดิมเลยครับแบ็กซ้ายตัวหลักอย่างลุคชอก็บาดเจ็บที่น่องตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นกว่าจะหายกลับมาเร็วที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นภายในเดือนตุลานู่นเลย จริงๆปัญหาการบาดเจ็บของชอเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังไปแล้ว เพราะว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขามีโอกาสลงตัวจริงให้ทัพปีศาจแดงในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สิบสอง นัดจาก สามสิบแปด นัดเท่านั้น กว่าลุคชอจะหายกลับมาได้ ก็อย่างที่บอกนะครับก็อาจจะเป็นเดือนตุลาทำให้สัมปทานแบ็กซ้ายตอนนี้ตกเป็นของเดียโก้ดาโลไปโดยปริยาย และในเกมล่าสุดที่แมนยูพ่ายแพ้คาบ้านให้กับไก่เดือยทองเนี่ยนะครับแฟนบอลบางส่วนก็เริ่มบ่นด่าดาโลในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับทั้งเกมรับและเกมรุก บ้างก็บอกว่าดาโลนั้นเติมเกมรุกแล้วไม่ลงมาช่วยเกมรับ บ้างก็บอกว่าพอเติมเกมรุกแล้วก็จ่ายบอลไม่แม่นเสียบอลบ่อย จนทำให้ทีมเสียผลประโยชน์เสียผลการแข่งขัน เอริกเทนฮากเองเนี่ยนะครับออกมาเปรียบเปรยปัญหานักเตะบาดเจ็บว่ามันเหมือนกับการที่เขาเนี่ยว่ายน้ำโดยถูกมัดมือเอาไว้ ซึ่งภายในเวลาเกือบ สาม ปีครับเขาต้องคอยรับมือกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากกว่า หกสิบ ราย แถมเขายังเคยบอกอีกว่าเขาแทบไม่รับโอกาสให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดลงสนามเลย เขาต้องใช้แค่นักเตะที่มีเท่านั้น โดยอิงจากสถิติเมื่อซีซั่นที่แล้วครับยูไนเต็ดมีสถิติการเสียเวลาเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะมากที่สุด โดยการบาดเจ็บจากการเสียเวลาเนี่ยหมายถึงว่าการบาดเจ็บที่ส่งผลให้ผู้เล่นพลาดการลงแข่งขันอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งนัดครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยว่าเทนฮากนั้นสอบตกในเรื่องนี้ครับ ในโลกลูกหนังครับอาการบาดเจ็บของนักเตะเป็นเรื่องปกติครับ ถึงแม้มันจะส่งผลเสียต่อทีม ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไปดูทีมอย่างแมนซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเนี่ยนะครับเขาทิ้งห่างทีมอันดับสองอย่างอาร์เซนอลสองแต้ม แต่ว่าทัพเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็มีช่วงที่ตัวหลักบาดเจ็บเหมือนกัน มีช่วงที่กองกลางตัวหลักของทีมอย่างเควินเดบรอยเจ็บแฮมสตริงทำให้เขาห่างหายจากสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปถึง สิบเจ็ด นัด หรือแม้แต่จอห์นสโตนครับกองหลังตัวหลักเนี่ยก็เคยเจ็บช่วงต้นฤดูกาลพลาดการลงแข่งขันไปถึง เจ็ด เกม ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาบริหารคนให้พอดีกับงาน และให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการได้อย่างไร้ที่ติครับ ทัพเรือใบสีฟ้าชนะรวดใน หก นัดแรกในซีซั่นที่แล้ว และนักเตะก็เจ็บเยอะ หรือเอาง่ายๆคือตัวหลักก็เจ็บอะแต่มันดูจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับชายที่ชื่อว่าเป๊ปเลยนะครับอย่างไรก็ตามกับเทนฮากครับดูเหมือนว่าเขาจะเจอปัญหาอย่างหนักกับการบริหารนักเตะภายในทีม เพราะเมื่อนักเตะเจ็บแล้วเนี่ยคนที่ถูกส่งลงไปเล่นแทน คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวหลัก และส่งผลให้การแข่งขันนั้นออกมาไม่เป็นอย่างที่หวังครับเทนฮากเปิดเผยเมื่อต้นซีซั่นนะครับว่าฝ่ายแพทย์ของสโมสรเนี่ยกำลังพิจารณาสาเหตุว่าทำไมจำนวนผู้เล่นบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อจึงสูงมาก ซึ่งเทนฮากเนี่ยนะครับยอมรับว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับทีมแพทย์ หลังจากที่พวกเขาเคยให้คำมั่นว่าชอและมาเลเซียเนี่ยจะฟิตสมบูรณ์ภายในสิ้นเดือนมกราคมต้นปีนู้นเลยนะครับแต่สุดท้ายตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ยังไม่หายดี และก็ยังลงสนามไม่ได้ด้วย จากการที่กล่าวไปทั้งหมดครับปัญหาแรกสุดของทัพปีศาจแดง คงหนีไม่พ้นการบริหารนักเตะที่ล้มเหลวของเอริกเทนฮากตัวสำรองไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้ เมื่อเจาะไปที่ตำแหน่งไหนก็ดูจะเจอแต่ปัญหาในทีมไปซะหมดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าในตำแหน่งตัวรุกด้านซ้ายและขวาอาเดฮาโดกานาโช ถูกตั้งชื่อให้เป็นบุตรแห่งเทนฮากไปแล้ว เพราะเขามักจะถูกส่งลงสนามเป็นประจำ แม้ในซีซั่นที่แล้วดูท่าว่าจะทรงดีครับ แต่พอมาในซีซั่นนี้ครับ การ์นาโชยังหาฟอร์มเก่งแบบเดิมไม่เจอเลย แถมเป็นตัวจริงแค่ สาม นัดเท่านั้น หลังจากผ่านไปแล้ว หก นัด จะเห็นได้ว่ารอยแผลใหญ่ของยูไนเต็ดก็คือการบริหารนักเตะภายในทีม พวกเขาไม่สามารถทำให้นักเตะมีคุณภาพที่ไล่เลี่ยกันได้นะครับในซีซั่นที่แล้วเนี่ยจากสถิติของออปต้า แมนยูไนเต็ดทำการเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงไปถึง เจ็ดสิบ คน และหากเปรียบเทียบกับตัวเลขของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เทนฮากได้ทำการเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไปทั้งหมด แปดสิบเก้า คนในระหว่างฤดูกาล และณเวลานี้ครับ เทนฮากยังคงหาไม่เจอเลยครับว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือใคร โดยเทนฮากนั้นได้จัดผู้เล่น สิบเอ็ด คนโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นครับ และนี่เป็นเพียงแค่ปัญหาแรกเท่านั้นที่มันดูจะใหญ่หลวงสำหรับพลพรรคปีศาจแดงนะครับว่ากันง่ายๆครับแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่ว่าทุกทีมก็เจออาการบาดเจ็บกันหมดนะครับแต่ทำไมเทนฮากถึงบริหารจัดการทีมไม่ได้ทำผลลัพธ์ที่ดีตามที่มันควรจะเป็นไม่ได้ไม่เห็นเหมือนกับโค้ชคนอื่นๆอะไรแบบนั้นประเด็นที่สองครับเมื่อพูดถึงการจัดการเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บนะครับทีมแพทย์ก็ดูจะเป็นปัญหาและนี่คือประเด็นที่สองของเราในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่ก็พุ่งเป้าไปที่ทีมแพทย์ว่ามีโปรแกรมการฟื้นฟูและรักษายังไงกันแน่ให้นักเตะมันเจ็บบ่อยขนาดนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีแกรี่โอดิสครอลดำรงตำแหน่งเป็นเฮดโค้ชทีมแพทย์ครับโดยแกรี่นะครับเคยถูกตั้งคำถามจากแฟนๆยูไนเต็ดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเคยทำงานให้กับอาร์เซนอลด้วยแล้วถ้าจำกันได้นะครับนี่คือคนดูแลเคสของแจ็ควิลเชียร์และอาบูดิยาบีซึ่งสองนักเตะดังกล่าวครับก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังนานหลายปีสุดท้ายก็ไม่สามารถหายขาดได้ทำให้บางทีครับมันเกิดความไม่มั่นใจในตัวหัวหน้าทีมแพทย์คนนี้มากขึ้นเหมือนกันนะครับอย่างในรายของลุคชอและตาเรมาเซียเนี่ยนะครับก็เป็นเคสคล้ายๆกับพวกวิลเชียร์แล้วก็อาบูดิยาบีเลยมันเลยทำให้ทางด้านของเทนฮากเนี่ยต้องเลือกตัดสินใจที่ดึงตัวเซร์คิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนมาจากสเปอร์ณเวลานั้นครับซึ่งก็ดึงมาในรูปแบบของการยืมตัวนะครับในวันสุดท้ายของช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในซีซั่นก่อนหน้าแต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายในมกราคมครับแกรี่โอริสครอลก็ได้แจ้งไปทางเอริกเทนฮากว่าเฮ้ยคุณแบ็กซ้ายผมเนี่ยพร้อมแน่นอนน่าจะกลับมาลงสนามได้แน่ลุคชอกับมาเลเซียมาแน่เทนฮากทำไงรู้ไหมครับยกเลิกสัญญาการยืมตัวส่งตัวเซร์คิโอ เรกิลอนคืนให้กับท็อตแนมครับเนื่องจากเขามองว่านักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมเนี่ยไม่ควรมีจำนวนมากถึงสามคนแต่ว่าสถานการณ์ความเป็นจริงกลับไม่เป็นแบบที่แกรี่เขารายงานครับเพราะทางด้านของลุคชอครับกลับมาลงสนามให้กับทีมได้เพียงแค่ห้านัดเท่านั้นก่อนจะได้รับบาดเจ็บอีกครั้งที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านซ้ายส่งผลให้เจ้าตัวต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลายาวนานถึงสามเดือนซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่จะไม่ได้เห็นลุคชอลงสนามในนัดที่เหลือให้กับแมนยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนส่วนมาเลเซียนะครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าในช่วงปลายซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ทำให้เจ้าตัวนั้นตัดสินใจเลือกจะผ่าตัดหัวเข่าไปเลยก็เป็นที่มาที่ทำให้เขาเนี่ยต้องพักฟื้นฟูร่างกายยาวนานถึงแปดเดือนเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เทนฮากเนี่ยฉุนทีมแพทย์มากๆมาจนถึงทุกวันนี้เขาต้องทนใช้แบ็กซ้ายจำเป็นตลอดทั้งซีซั่นที่แล้วไม่ว่าจะเป็นอารอนวาบิซาก้าหรือว่าเดียโก้ดาโลนั่นเองนะครับก็เป็นว่า เทนฮากกับทีมแพทย์เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องครับคือพูดกันตรงๆเลยสื่อสารกันยังงงๆอยู่นะครับเรื่องที่เราเล่าเนี่ยมันเป็นเคสที่เกิดจากซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายปัญหามันจะยังคงอยู่เพราะว่ามันก็วนลูปกันอยู่แบบนี้นะครับอาการบาดเจ็บนักเตะถ้าสื่อสารกันไม่ได้อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคือฟุตบอลเนี่ยเกมกลางสนามคือเกมที่สำคัญที่สุดนะครับและเมื่อแดนกลางของคุณเนี่ยนะครับไม่มั่นคงและไร้สมดุลเนี่ยมันก็ไร้ซึ่งประสิทธิภาพและนี่คือประเด็นที่สามครับในโลกลูกหนังยุคใหม่เนี่ยนะครับตำแหน่งกองกลางตัวที่สามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการลุ้นแชมป์และก็ลุ้นความสำเร็จครับทีนี้ตัดภาพมาที่พลพรรคผีแดงครับคาเซมิโร่ในวัยสามสิบสองปีคือต้องบอกว่าในโลกฟุตบอลเนี่ยอายุเท่านี้เนี่ยนะครับก็อาจจะถือว่าเป็นนักเตะที่อายุมากละก็ speed การวิ่งอาจจะช้าลงร่างกายอาจจะไม่เหมือนตอนหนุ่มๆอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยคาเซลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ยี่สิบห้านัดทำได้หนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ร่างกายก็โรยราลงมากครับไม่เหมือนกับคาเซมิโร่คนเดิมอีกต่อไปละทีนี้มาในซีซั่นนี้บ้างครับอย่างในเกมแดงเดือดนัดล่าสุดที่แมนยูแพ้กับลิเวอร์พูลคาบ้านเนี่ยคาเซมิโร่โดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักครับเพราะเขาชนะการดวลลูกบนพื้นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จังหวะง่ายๆเขาจ่ายพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยจากปัญหาต่างๆเนี่ยคือถ้าเปรียบแดนกลางแมนยูเป็นคนเนี่ยนะครับก็คือป่วยเข้าขั้นโคม่าเลยหรือแม้กระทั่งคริสเตียนอีริกเซนครับคือถ้าอีริกเซนมัวแต่พะวงเกมรับบางทีเนี่ยการขึ้นเกมในจังหวะเกมรุกเนี่ยมันก็ทำให้อีริกเซนออกบอลช้าบอลไม่ไปข้างหน้าซีซั่นนี้เองเนี่ยเขามีโอกาสลงเล่นไปเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนาทีเท่านั้นและมันผ่านไปแล้วหกเกมในศึกพรีเมียร์ลีกครับแต่สุดท้ายอีริกเซนก็ยังตอบโจทย์ตรงนั้นไม่ได้สลับไปดูคนที่กำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักตอนนี้บ้างนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับฟอร์มของเขาก็ดูจะตกกว่าเดิมไปเยอะครับอิทธิพลในเกมรุกของเขาเนี่ยลดลงเรื่อยๆเขาไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับทีมได้เหมือนกับตอนแรกๆที่เขามานะครับอย่างในซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยบรูโน่ลงสนามให้ผีแดงไป สามสิบเจ็ด เกมทำไป สิบแปด ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ในทางกลับกันครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยลงสนาม สามสิบห้า นัดทำไปเพียงแค่ สิบ ประตูกับ แปด แอสซิสต์เท่านั้นจะเห็นได้ว่าคุณภาพของเขาก็ลดลงจริงๆครับและจากการที่เขาเข้ามาเพื่อเป็นกองกลางตัวความหวังแถมยังเป็นกัปตันทีมเนี่ยผู้คนย่อมคาดหวังในตัวเขามากกว่าฟอร์มที่เขาเป็นอยู่ณเวลานี้ครับซีซั่นนี้เองเนี่ยนะครับฟอร์มในสนามของเขาก็ถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัดจ่ายบอลเสียเยอะครับยังไม่สามารถหาฟอร์มเก่งของตัวเองได้เจอจนณเวลานี้ครับแฟนบอลต่างออกมาวิจารณ์ว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่บรูโน่เนี่ยสมควรต้องโดน drop สักทีและแม้ว่าเทนฮากจะยังไม่ drop บรูโน่แต่ว่าเกมล่าสุดเขาก็โดนใบแดง drop ตัวเองไปแล้วเรียบร้อยครับหรือว่าในรายของกองกลางตัวใหม่ที่ตั้งใจจะเอาเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาอย่างมานูเอล อูกาเต้ก็ดูจะยังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักหรือเมื่อได้รับโอกาสแล้วเนี่ยก็ตอบสนองต่อโอกาสนั้นได้ไม่ดีพอเพราะว่ายังต้องการเวลาในการปรับตัวให้มากกว่านี้นะครับมันเลยทำให้แดนกลางของทัพปีศาจแดงตอนนี้เนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยปัญหานะครับจับไปตรงไหนก็ดูจะเจอรอยรั่วเจอแต่ปัญหาและดูแล้วเนี่ยมันหนักถึงขั้นโคม่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับซึ่งเมื่อแดนกลางเนี่ยมีอาการโคม่าเกมรุกมันก็ตีบตันครับมันไปไม่ได้อะว่ากันง่ายๆสถิติของทัพปีศาจแดงนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขากลายเป็นทีมที่จบสกอร์ได้แย่ที่สุดในบรรดาทีม Big Six เลยมีปัญหาตั้งแต่แดนหลังแดนกลางยันแดนหน้ามันแย่ซะจนแฟนๆเนี่ยนะครับต่างหมดหวังกับทีมรักของพวกเขาแล้วปัญหาเนี่ยมันถาโถมเข้ามาจนแฟนบอลเกิดการตั้งคำถามว่า มันสมควรแก่เวลาแล้วหรือยังที่เทนฮากจะต้องไปสักที เพราะถ้าปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไปมากกว่านี้ แฟนบอลอาจหมดความเชื่อใจและความศรัทธาในทีมไปเลยก็ได้ และการหวังจะคว้าแชมป์ลีกภายในปี สองพันยี่สิบแปด ของบอร์ดบริหารยุคใหม่อย่างอินีออสก็ดูท่าว่าจะห่างไกลจากความเป็นจริงออกไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่ายูไนเต็ดแบบที่เรารู้จักเนี่ยยังไม่กลับมาโดยสถานการณ์ล่าสุดของเทนฮากในฐานะผู้จัดการทีมของยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยนะครับบอร์ดบริหารจะยังให้โอกาสเอริกเทนฮากคุมทีมต่อไปอย่างน้อยๆคือ สอง เกมครับคือนัดที่พบกับ เอฟ ซี ปอร์โตและอาร์เซนอลวิลล่าก่อนจะมีการพักเบรกทีมชาติ ซึ่งณเวลานี้ตามกระแสข่าวบอร์ดยังคงสนับสนุนเทนฮากอยู่นะครับอย่างไรก็ตามครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้ากระแสกดดันมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเทนฮากจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากสุดๆเก้าอี้คงร้อนจี่แน่ๆครับตัวเทนฮากเองต้องพยายามเปลี่ยนแล้วก็ปรับแก้ผลการแข่งขันให้ดีให้ได้ครับเพื่อให้สถานการณ์ของตัวเขาเองและสถานการณ์ของทีมนั้นดียิ่งขึ้นจริงๆทั้งหมดที่เรากล่าวไปเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ปัญหาส่วนเล็กๆน้อยๆของยูไนเต็ดในยุคของเทนฮากเท่านั้นครับจากนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะแย่ลงหรือว่าดีขึ้นแฟนๆผีแดงก็คงจะหวังให้ยูไนเต็ดกลับมาเป็นยูไนเต็ดทีมเดิมให้ได้เป็นทีมที่ต่อกรกับทุกทีมอย่างสมศักดิ์ศรีขออย่างแรกสุดเลยก็คือทำมันให้ได้ในโรงละครแห่งความฝันที่มีชื่อว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นแหละครับเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกไงกับเอริกเทนฮากรู้สึกไงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคสมัยนี้นี่เรายังไม่พูดถึงวิธีการเล่นของยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะถ้ามานั่งพูดถึงลง detail เนี่ยคลิปอาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้เอาแค่ปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่จับต้องได้เรื่องแรกสุดเรื่องของทีมหลังบ้านก็แก้ไขไปแล้ว อยากได้ใครก็ได้อยากได้กองหน้าก็ได้อยากได้กองกลางก็ได้อยากได้กองหลังก็ได้อยากได้โกก็ได้ได้ทุกอย่างแล้วใช้เงินไปหมดทุกอย่างแล้วก็ยังไม่วายจะไปอ้างว่ามีตัวเจ็บพอมีตัวเจ็บไปเช็คทีมแพทย์อ้าวทีมแพทย์ก็มีจุดบกพร่องจริงมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่สามารถพิพากษาเทนฮากได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่าอีกสองนัดที่กำลังจะเตะเนี่ยถ้าฟอร์มยังไม่กลับมาเนี่ยหมดเวลาแล้วก็หมดข้ออ้างสำหรับเอริกเทนฮากแล้วนะครับเพื่อนๆคิดแบบผมไหมก็ยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับฟังเรื่องนี้แล้วเครียดหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่านะข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสามรสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งแล้วก็รสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัวไปซื้อได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับหรือว่าช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ก็ได้ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นแล้วกลับมาเจอกับเกมเองได้ใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์ที่ขอบสนามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Who, who, who ready? We ready? Who ready?